สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Hora Variety และดิฉันแพรวพยากรณ์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ประจำที่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองห้าหกห้า ให้กับชาวลัคนาราศีตุลค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์โดยใช้หลักการวางลัคนาตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาคุณก็สามารถใช้ราศีในการรับฟังได้นะคะ สำหรับในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีตุลในสัปดาห์นี้นะคะ ดาวอาทิตย์และดาวพุธโคจรไปอยู่ในภพกรรมะเรือนการงานของชาวลัคนาราศีตุลค่ะ ดาวอาทิตย์นะคะ นอกจากจะเป็นเจ้าเรือนลาภะแล้วก็ยังหมายถึงชื่อเสียงความนิยมชมชอบอีกด้วยค่ะ และโคจรเป็นมหาจักรนะคะ ดังนั้นทำให้สัปดาห์นี้ในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ที่คุณรับผิดชอบหรือว่าได้รับมอบหมายหรือว่าได้ลงมือทำค่ะ จะส่งผลให้คุณมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะคะ ส่วนดาวพุธที่เป็นเจ้าเรือนสุภะและเจ้าเรือนวินาศ แล้วก็มีดาวศุกร์เจ้าเรือนของคุณนะคะ ที่ไปโคจรอยู่ในภพสุภะ ส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีตุลค่ะทำให้คุณมีความสำเร็จในเรื่องของการเจรจาการติดต่อประสานงานต่างๆ จะมีคนเชื่อมั่นเชื่อถือคุณนะคะทำให้มีโอกาสที่ดีในเรื่องของการงานเข้ามาค่ะ อีกทั้งผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายนะคะ ก็ยังคงคอยให้การสนับสนุนนะคะทำให้คุณมีความโดดเด่นในเรื่องของการงานมากขึ้นค่ะ และในสัปดาห์นี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะพบปะกับ partner หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาที่เคยรู้จักหรือว่าเกี่ยวข้องกันมาก่อนหน้านี้ด้วยค่ะ แต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังในสัปดาห์นี้นะคะ ชาวลัคนาราศีตุลจะต้องระวังในเรื่องของสุขภาพตัวเองด้วยค่ะ แล้วก็พยายามอย่าให้ใครหยิบยืมสิ่งของของสำคัญของตัวคุณเองนะคะ เพราะเขาอาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้ค่ะ ส่วนในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีตุลในสัปดาห์นี้นะคะ ดาวอังคารเจ้าเรือนกระดุมพระเรือนการเงิน โคจรเกษตราธิบดีอยู่ร่วมกับดาวพระราหูเจริญปุตตะค่ะ แล้วก็อยู่ในภพปัตตนินะคะ เล็งไปยังลัคนาราศีตุลค่ะ ส่วนดาวอาทิตย์เจ้าเรือนลาภะนะคะ ก็โคจรเป็นมหาจักรไปอยู่ในภพกรรมะเรือนการงานค่ะ ส่งผลให้ในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีตุลในสัปดาห์นี้นะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากค่ะ คุณจะมีโชคดีโชคลาภมีลาภผลเข้ามาจากการทำงานนะคะ ใครนะคะที่ทำธุรกิจออนไลน์ขายสินค้าที่เกี่ยวกับเพศตรงข้ามค่ะ จะมีรายได้เข้ามามากนะคะ และในสัปดาห์นี้ก็ยังมีโชคดีในเรื่องของลาภผลต่างๆ เข้ามาแบบที่คุณไม่คาดคิดด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีตุลในสัปดาห์นี้นะคะ ดาวพระราหูโคจรไปอยู่ในภพปัตตนิเล็งลัคนาราศีตุลค่ะ ส่งผลกับในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ก็ไม่ต้องแปลกใจค่ะ ที่ความรักของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ จะมีเรื่องจุกจิกใจเข้ามาตลอดค่ะ และในสัปดาห์นี้นะคะ มีดาวอังคารที่มาโคจรอยู่ร่วมด้วยอีกค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลที่ยังโสดในสัปดาห์นี้มีเสน่ห์นะคะ แต่ก็ต้องระวังค่ะ ระวังคนที่มีคนรักมีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วเข้ามาจีบคุณนะคะ โดยที่เขาเข้ามาเขาก็หวังจะมาใกล้ชิดกับคุณนั่นแหละค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังจะนำความจุกจิกยุ่งยากใจมาให้กับคุณอีกด้วยค่ะ ส่วนคนที่มีคนรักมีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วในสัปดาห์นี้นะคะ ระวังความจุกจิกใจที่เกี่ยวกับในเรื่องความหึงหวงไร้สาระของคนรักของคุณค่ะ หรือคุณเองที่ไปมีคนอื่นนะคะ แล้วคนที่คุณไปแอบคบหานั้นนำความจุกจิกยุ่งยากใจมาให้กับคุณค่ะ หรือพยายามที่อยากจะเปิดตัวค่ะทำให้คุณนั้นรู้สึกไม่สบายใจนะคะ ดังนั้นช่วงที่ดาวพระราหูเล็งลัคนาอยู่เนี่ยนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลพยายามยึดมั่นในศีลธรรมเข้าไว้ค่ะ ไม่เช่นนั้นก็จะมีปัญหาจุกจิกใจในเรื่องของความรักเข้ามาค่ะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ และถ้าคุณชอบคลิปคำพยากรณ์นี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้โหรา วาไรตี้และแพรพยากรณ์ด้วยนะคะ แต่ถ้าคุณอยากรับฟังคำพยากรณ์จากช่องโหรา วาไรตี้ กดติดตามเอาไว้นะคะ เพราะเราจะลงคลิปคำพยากรณ์ให้คุณฟังทุกสัปดาห์ค่ะ